สกสว สถาบันวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์ AIIE มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และบริษัท อเมซอน เว็บ เซอร์วิสเซส ประเทศไทย จำกัด หรือ AWS จัดทำโครงการ aFTi หรือโครงการพัฒนากำลังคนทักษะสูงด้านปัญญาประดิษฐ์ในผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม และผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ด้านอุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สกสว สถาบันวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์ AIIE โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ PSU เป็นหัวหน้าโครงการ และบริษัท Amazon Web Services ประเทศไทย จำกัด หรือ AWS จัดพิธีเปิดโครงการ aFTi หรือโครงการพัฒนากำลังคนทักษะสูงด้านปัญญาประดิษฐ์ในผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม และผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ด้านอุตสาหกรรม โดยมีศาสตราจารย์ ดร.สมปอง คล้ายหนองสรวง ผู้อำนวยการ สกสว ให้เกียรติมากล่าวเปิดโครงการ ซึ่งโครงการนี้เป็นไปตามกรอบแผนงานการขับเคลื่อนการพัฒนากำลังคนรายได้สูงให้กับประเทศใน 3 อุตสาหกรรม ได้แก่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า เซมิคอนดักเตอร์ และ